หรรษาภาษาไทยโดยพี่ไทยขอรับ สวัสดีขอรับ
สวัสดีครับพี่ไทย
ดีจริงที่วันนี้จุกมาด้วย เอ กระดานวิเศษขอรับ วันนี้เราจะชวนจุกทำอะไรนะขอรับ อ๋อ ใช่ จุกช่วยอ่านหนังสือให้เพื่อนๆฟังได้ไหมขอรับ
ได้เลยครับพี่ไทยงั้นจุกอ่านตามบนกระดานวิเศษเลยนะครับ การอ่านหนังสือเป็นสิ่งจำเป็นและมีประโยชน์มาก ผู้ที่อ่านหนังสือเป็นประจำจะมีความรู้มาก ตรงกับคำกล่าวที่ว่าอ่านมากรู้มากไม่ลำบากกาย ลักษณะของผู้อ่านหนังสือที่ดีมีดังนี้ หนึ่ง อ่านแล้วจดบันทึก สอง อ่านอย่างตั้งใจ สาม อ่านด้วยความสมัครใจ สี่ อ่านเป็นประจำ จบแล้วนะ อุ้ยคำนี้จุกเผลออ่านตามกระดานวิเศษ
เยี่ยมมากขอรับจุก จุกอ่านหนังสือได้คล่องดีจริงๆ น้องๆขอรับ จุกขอรับ ถึงเวลาอ่านคำศัพท์สนุกแล้วขอรับ กระถิน
กระถิน
ขนุน
ขนุน
ขโมย
ขโมย
มะเฟือง
มะเฟือง
ขยัน
ขยัน
มะละกอ
มะละกอ
สะอื้น
สะอื้น
ตะหลิว
ตะหลิว
มะระ
มะระ
คะน้า
คะน้า
กระบุง
กระบุง
กะละมัง
กะละมัง
จุกและน้องๆตั้งใจอ่านหรือเปล่าขอรับ
ตั้งใจสิครับ
ถ้าอย่างนั้นจุกมาช่วยพี่ไทยจัดคำศัพท์เป็นกลุ่มหน่อยนะขอรับ เริ่มจากกลุ่มที่เป็นชื่อผัก
มีคำว่ากระถิน มะระ คะน้าครับผม
เยี่ยมมากขอรับ ต่อมาคือกลุ่มที่เป็นชื่อผลไม้
ขนุน มะละกอ เอ่อ มะเฟืองครับ
เก่งมากขอรับจุก คราวนี้เป็นชื่อของใช้นะขอรับ
คำว่า อืม ตะหลิว กระบุง สบู่ไงครับ ฮ่าฮ่า
เอาละกลุ่มสุดท้าย คำที่เป็นการกระทำขอรับ
ขอจุกนึกแป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อ ขโมย ขยัน สะอื้นครับ
พี่ไทยยกให้จุกและน้องๆที่ช่วยกันตอบเป็นที่หนึ่งทุกคนเลยขอรับ ดูสิขอรับน้องๆ จุกหน้าแดงอีกแล้ว คราวหน้ามาเรียนรู้ภาษาไทยสนุกอีกนะขอรับเด็กๆ วันนี้พี่ไทยกระดานวิเศษและจุกไปแล้วขอรับ สวัสดีขอรับ
สวัสดีครับ